Ford Everest Wildtrak การทำงานของเทอร์โบทั้ง 2 ตัวจะทำงานแยกกันทำงานทันทีตามเท้าที่เราเหยียบล้อ Fuel ขอบ 20 ตอนนี้มันจะมีโตโยไทย2แบบที่กำลังฮิตนะครับ หน้า 6 pot หลัง 4 pot ใส่ 6 หรือใส่ 4 อันไหนเหมาะกว่า ที่เราหลังคาเดิมของ Everest คันนี้แหละสุลต่านเมืองไทยนะครับ เตะเข้าไป เปิดแล้วนะครับ ควบคุมความเร็วบนทางลาดชันขณะลง สวัสดีผมเชฟอาร์ตนะครับ จากเชฟ ArtCar149 นะครับ ช่องที่จะพาคุณผู้ชมมารับชมนะครับ รถยนต์ Ford ที่แต่งเสร็จแล้วนะครับ เตรียมพร้อมส่งมอบนะครับ และแน่นอนนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า Ford Everest เป็น Everest Wildtrak อีก 1 คันนะครับ สีดำๆแบบนี้นะ แล้วผมจะพามาดูกันว่าคันนี้เขาทำชุดแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างโทรเข้ามาได้ add ไลน์ได้นะครับ ในส่วนแรกนะครับที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูกันได้รับชมกันนะครับ เป็นส่วนของเครื่องยนต์นะครับ และแน่นอนคันนี้นะครับ Ford Everest Wildtrak คันนี้นะครับมีราคาอยู่ที่ 1,899,000 บาท สีดำแบบนี้นะครับไม่มีบวกเพิ่มนะครับ แต่ชุดแต่งและล้อบวกเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันว่าคันนี้เลือกเป็นชุดแต่งอะไรเป็นล้ออะไรนะครับ และที่สำคัญมีไฮไลท์นะครับอยู่ที่ตัวเบรกเนาะในตัวเครื่องยนต์ของเจ้า Everest Wildtrak นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้านะครับเครื่องยนต์ไบเทอร์โบนะเกียร์ออโต้ 10 สปีดนะครับกำลังแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรเหลือเฟือนะครับเร่งมุดแซง ของชอบของ Ford นะครับอาจจะมีหน่วงเท้านิดนึงนะครับเพราะว่าในตัวเทอร์โบนี้เขาต้องใช้ อัตราเร่ง 500 นิวตันเมตรเนี่ยจะต้องอยู่ที่รอบ 1,500 รอบต่อนาทีนะครับเทอร์โบถึงจะทำงานนะครับ และตัวนี้ได้เทอร์โบเป็นเทอร์โบไฟฟ้าด้วย มันจะมีเทอร์โบอยู่ทั้งหมด 2 ตัวนะครับในตัวเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรไบเทอร์โบนะครับ คำว่าไบเทอร์โบคือการทำงานแยกของตัวไบเทอร์โบซึ่งตัวรถยนต์ฟอร์ดครับจะแบ่งเทอร์โบเป็น 3 แบบ แบบแรกเลยคือเทอร์โบ 1 ตัวนะครับหรือซิงเกิลเทอร์โบก็จะเป็นเทอร์โบตัวเดียวนะครับในเครื่องยนต์ที่เป็น 170 แรงม้านะแต่พอมาเป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบนะครับ 210 ม้าจะได้เป็นเทอร์โบคู่ การทำงานของเทอร์โบทั้ง 2 ตัวจะทำงานแยกกันนะครับเทอร์โบตัวเล็กทำงานที่รอบ 1,500 รอบต่อนาทีขึ้นไปนะครับ พอไปถึงรอบ 3,500 รอบนะครับสลับมาเป็นเทอร์โบตัวใหญ่ตัวนี้เป็นการทำงานของแรงม้านะครับในส่วนตัวแรงม้าแล้วนะครับอัตราเร่งผ่านไปแล้วนะครับที่เทอร์โบตัวเล็ก กับสลับมาเป็นแรงม้าเทอร์โบตัวใหญ่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเทอร์โบตัวเล็กจะได้เป็นเทอร์โบไฟฟ้านะครับทำงานทันทีตาม เท้าที่เราเหยียบไม่ต้องดูดอากาศเข้าไปเพื่อไปปั่นให้ใบพัดทำงานนะใช้ไฟฟ้าในการควบคุมครับพร้อมเท้าเราที่คันเร่ง อีกหนึ่งตัวเทอร์โบนะครับเป็นของ Raptor นะครับพี่ใหญ่เรานะครับตัวนั้นจะได้เป็น twin turbo การทำงานของตัวเทอร์โบเขาทำงานพร้อมกันเลยนะครับได้อัตราแรงม้าอยู่ที่ 300 กว่าม้านะครับแรงบิดก็เหลือเฟือนะครับในตัวนั้นเพราะว่าคนนั้นเขาได้เป็น twin turbo เทอร์โบคู่ความหมายก็เลยทำงานพร้อมกันนะครับและอัตราสิ้นเปลืองที่เสียไปก็เท่านี้นะครับกิโลลิตรนะ เครื่องยนต์ 2.0 นะครับไบเทอร์โบตัวนี้ไม่มีสายพานหน้าเครื่อง หมายความว่าเขาแยกออกมาเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับทำให้ไม่มี สายพานของตัวพัดลมนะครับหรือสายพานหม้อน้ำเนี่ยไปดึงกำลังเครื่องยนต์ทำงานเต็มที่เลย ไม่ต้องแบ่งมาให้พัดลม ไปทำงานนะครับ ไม่สิ้นเปลืองพลังงานน้ำมันนะครับถึงแม้มีคนถามเยอะนะครับว่ารถฟอร์ดกินน้ำมันมากน้อยแค่ไหนก็บอกก่อนเลยว่า ซึ่งถ้าเทียบกันจริงๆ ตามการใช้งานจริงๆครับ ก็ผมเห็นมาแล้วผมเพราะว่าผมก็จะใช้หลายยี่ห้อเนาะแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งโอเคอาจจะมองว่าตัวนั้นเขามีโหมด Eco ใช่ไหมอันนี้ของเราก็มีแล้วนะครับ แต่ถ้าว่ากันที่โหมดปกตินะครับการอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ใช้ได้จริงๆอ่ะในตัว Everest นะครับหรือในตัวของเขานะของแบรนด์คู่แข่งนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 11 12 13 กิโลลิตรนะครับโดยประมาณ หรือถ้าก็จะมีลูกค้าบางกลุ่มที่อยู่แชร์กันมานะครับว่าขับได้เท่านี้นะครับ 16 กิโลเมตรต่อลิตร อันเนี้ย ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ผมก็โอเค ถือว่าดีสนใจเหมือนกันว่าขับกันยังไงเนาะ แต่ถ้าเห็นแล้วก็ฝากเข้ามาคอมเมนต์บอกลูกค้าที่กำลังจะเป็นเจ้าของรถยนต์ฟอร์ดนะครับว่าขับยังไงนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับให้มันได้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่เป็นแบบนั้นนะครับที่ดีกว่ามาตรฐานที่เขาเซตมาจากโรงงานเนาะ Everest Wildtrak คันนี้ครับได้เป็นเบรกไฟฟ้านะครับเป็น Electronic Brake Booster นะครับซึ่งอยู่ตรงนี้นี่ไอ้สีน้ำเงิน เขียวเหลืองแดงเนี่ยนะครับนี่คือระบบ Electronic Brake Booster ทำให้รถคันนี้นะครับมีระบบที่เรียกว่า Adaptive Cruise Control ครับทำให้รถเราสามารถขับเองเบรกเองได้นะครับ ถ้าไม่มีตัว Electronic Brake Booster เนี่ยไอตัว Adaptive Cruise Control เนี่ยจะไม่สามารถทำงานได้นะครับ เพราะว่าเขาจะควบคุมในตัวเบรกเนาะ เพราะว่าถ้าเราตั้งค่าให้มันขับตามรถคันด้านหน้า หรือเบรกตามรถคันด้านหน้าเนี่ยการระยะของเขา เขาจะต้องใช้ไฟฟ้าในการควบคุมเบรกครับทำให้ต้องมีระบบ Electronic Brake Booster เข้ามาในตัว Everest Wildtrak คันนี้นะครับอ่ะคันนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะ แล้วทีนี้นะครับ แบตเตอรี่ที่ได้มาเป็นแบตเตอรี่ AGM ครับขนาด 800 CCA หรือ 80 แอมป์นะครับ การทำงานของเขาทำงานควบคู่กับไดชาร์จที่มีขนาด 250 แอมป์นะครับทำให้การส่งกระแสไฟเข้าไปในตัวรถเนี่ยมีความเสถียรครับไม่เกิดการดับนะหรือบางคนอ่ะที่กำลังสนใจรถ Ford ครับ กำลังสนใจอยู่ว่าแบบเอ้ย Ford Everest ตอนนี้มีปัญหาอะไรมากน้อยแค่ไหน หรือไอ้ระบบ Deep Sleep เนี่ยแก้ไขปัญหาไปได้หรือยังครับซึ่งตอนนี้ณเวลานี้นะครับ ไม่มีลูกค้าคนไหนพูดถึงระบบ Deep Sleep แล้วนะครับ เพราะว่าเขาได้ทำการอัปเดตระบบอัปเดตซอฟต์แวร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ในตัวระบบไฟที่มันหายไปเนาะก็จะไปว่ากันถึงระบบอื่นแล้วกันที่จะมีเข้ามานะครับ แต่ณตอนนี้วางใจได้ไม่มีอะไรที่เป็นปัญหากวนใจของผู้ใช้ Ford ณปัจจุบันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ นอกจาก ความสนุกในการขับขี่ถ้าซื้อไปแล้วอยู่บ้านไม่ได้แน่นอนนะ ในตัวแบตเตอรี่ยังมีโครงกิจไฟเบอร์นะครับ เอาไว้ทำไมนะไอตัวโครงกิจเนี่ยเขามีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ของเหลวที่อยู่ในตัวแบตเตอรี่นะครับไหลออกมาเมื่อเวลาเราขับรถไปกระแทก หรือไปในทางที่มันจะต้องทำให้รถเรากระเด้งกระดอนกระแทกแรงๆ และตัวน้ำกลั่นที่อยู่ภายในแบตเตอรี่นะมันกระเด้งออกมาโดนไอตัวซิลิโคนตัวท่อยางท่ออัดอากาศเนี่ยนะครับโครงกิจไฟเบอร์มันป้องกันในส่วนนั้นนะครับ ทีนี้ 1ตัวนะครับ ท่ออินเตอร์คูลเลอร์ตัวนี้นะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นยางตัวเนี้ย เพราะว่ารถโดยที่รถมันมีแรงอัดนะ เครื่อง 2.0 เครื่อง 2,000 มันมีแรงอัดมากครับ พอมันได้เป็นท่อยางใช่ไหมมันจะมีการยืดหดยืดหดแบบเนี้ย ผมว่ามันดีกว่าการที่มันเป็นท่อโลหะ หรือท่อชนิดที่มันแข็งๆนะ เพราะตัวนั้นถ้ามันมีแรงอัดเยอะๆจริงๆอ่ะท่อมันแตกนะครับ ได้ท่อแบบนี้มาผมว่าโอเค มัน maintenance ง่าย เปลี่ยนได้ง่ายๆนะครับ ราคาไม่แรงด้วยผมว่าภายในห้องเครื่องนะครับ สรุปได้ประมาณนี้ กับราคา1,899,000ทีนี้นะครับ ว่ากันที่ของเดิมโรงงานที่ Everest Wildtrak คันนี้ได้ก่อนนะ มันจะมีอะไรบ้างนะครับ กับราคาที่เพิ่มมาประมาณราวๆ50,000 บาทนะครับ จากรุ่นมาตรฐานไทเทเนียม 4x4 เนาะสิ่งที่ได้มานะครับในตัว Wildtrak หนึ่งเลยคือภายนอกภายนอกก่อนเลยคือล้อแม็กนะครับล้อแม็กเดิมถ้าไม่ใช่ลายนี้นะ ไม่ใช่ลายเนี้ยล้อเดิมเขาจะได้เป็นล้อเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันมันจะเป็นล้อลายนี้นะครับ เนี่ยก็คือ1 accessory ที่ได้เพิ่มมาจากตัว Everest Titanium 4x4 เนาะพร้อมทั้งกระจังหน้าเดิมเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูหมดเลยนะครับว่าเดิมๆมันเป็นยังไงนะครับพร้อมทั้งภายในนะครับที่ได้ทำการตัดได้เป็นสีส้มตามแบบฉบับของ Wildtrak ก็คือว่าเหมือนแบบเราเอาการตกแต่งของในตัว Ford Ranger Wildtrak มาใส่ไว้ใน Ford Everest คันนี้นะครับทำให้เกิด Ford Everest Wildtrak ขึ้นมา ของเดิมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะพูดเลยคือระบบไฟหน้านะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้า Matrix LED ไฟหน้าอัจฉริยะมากๆคำที่เขาใช้เรียกขึ้นมาคือ Matrix LED เนาะตัวไฟล่างเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามัน Matrix ยังไงนะ นี่นะครับ ไฟหน้า Matrix LED นะครับเขาจะสามารถ calibrate ค่าหาองศาที่ควรแก่การส่องสว่างนะครับ ไม่ให้มันไปทิ่มลูกตาคนที่นั่งอยู่ด้านหน้า หรือรถที่วิ่งนำหน้าเราหรือรถที่วิ่งสวนทางเรานะครับเขาก็จะคำนวณโดยการวัดองศาจากท้ายรถนะครับ ถ้าท้ายรถมีการถูกกดลงนะครับ ไฟเขาก็จะเชิดถูกไหมโดยปกติ แต่ว่าเขาจะคำนวณองศาลงมาให้มันเป็นมาตรฐานที่ไม่สูงเกินนะครับ ตามกฎหมายกำหนด ไฟสูงที่ได้นะครับ เป็นไฟสูงออโต้นะครับ ไฟบนนะเป็นไฟสูง ซึ่งในตัวไฟเขาเนี่ยไอหลอดกลมๆแบบนี้ถ้าสังเกตดีๆ มันจะมีความเป็นแบบสี่เหลี่ยมเล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ย มันคือหลอดไฟที่อยู่ภายในนะครับไอตัวหลอดไฟในเนี้ยเขาจะสามารถปรับลดปรับดับเอง ให้มันไม่ไปรบกวนรถที่วิ่งนะครับนำหน้าเราหรือวิ่งสวนมาในระยะ 700 เมตรนะครับ ถ้ามันดูแล้วว่า รถที่วิ่งมาโดนคันนี้ส่องตานะครับเขาก็จะลดลงเขาดับแค่หลอดเล็ก ๆ ที่อยู่ในนี้นะครับ ซึ่งในนี้มันมีหลายหลอดมากนะครับพอมันดับเสร็จแล้วปุ๊บรถที่วิ่งสวนไปผ่านไปนะครับ มันก็จะติดให้เหมือนเดิมนะ รวมถึงไฟนะครับส่องออกด้านข้างตัวรถนะครับ ประโยชน์จริง ๆ ที่ผมได้ใช้มานะ คืออย่างเวลาผมไปส่งรถต่างจังหวัดนะครับ เราวิ่งตามเขาอะไรเงี้ยที่มันมืดจริงๆนะครับ เราเวลาเราหักเลี้ยวปุ๊บเราจะได้เห็นนะว่าทางไหล่ทางอ่ะมันมีอะไรอยู่ครับ มันมีคนนอนอยู่ไหมหรือมันมีกิ่งไม้ที่มันขวางทางเราอยู่นะครับ ก็มีไว้เพื่อ เพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็น ด้านข้างนะครับ และขาดไปไม่ได้นะครับ คันนี้ที่ผมพูดนักพูดหนาขับเองเบรกเองได้นะครับ คือ Adaptive Cruise Control นะครับ ตรงนี้นี่ มันคือกล่อง Adaptive Cruise Control นะครับทำงานร่วมกับกล้องที่อยู่ด้านบนหน้ากระจกด้านบนนู้นนะ ทำให้รถคันนี้สามารถกะระยะคันข้างหน้าเบรกเองหรือวิ่งตามคันข้างหน้าได้นะครับ เพียงแค่เราควบคุมทุกอย่างบนพวงมาลัยเนาะง่ายๆเหมือนเล่นเกม คันนี้นะครับเป็น Everest Wildtrak ที่ใส่ชุดแต่งน้องใหม่นะครับ เป็นชุดแต่ง AKC นะ ก็จะมีตรงนี้นะ ตัว กันชนหน้านะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วอ่ะ ไอตัวกันชนมันจะมีอยู่ตรงนี้ถูกไหม มันก็มีแค่นี้แหละ ถ้าเป็นของเดิมนะครับ แต่ถ้านึกดูดีๆ นึกภาพถ้าเป็น Victor เดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูถ้าเป็น Victor มันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะครอบทับตรงนี้เนาะ แต่พอ AKC ปุ๊บเนี่ยเขาเว้าเลยเขาเว้าถอดอันเดิมทิ้งเลยนะครับ แล้วก็เว้าตรงนี้มาวิ่ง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 มานี่นะครับ นี่คือชุดแต่ง AKC นี่คือด้านหน้านะครับ ความ feeling ที่ได้จากการมองเห็นนะครับ ก็คือผมว่าสวย ดูหรูกว่าดูแพงกว่า แต่ไม่ได้บอกว่า Victor ไม่แพงนะ Victor สวย แต่ว่าจะได้ความแบบความลุยความทะมัดทะแมงมากกว่านี้นะครับ อันนี้จะได้เป็นความหรูความแบบเรียบเนียนกระจังหน้า Ford FORD เปลี่ยนอยู่แล้วเปลี่ยนทุกคันนะครับคันไหนไม่เปลี่ยนเหมือนไม่ได้ขับ Ford นะ ถ้าขับ Ford ต้องเปลี่ยนกระจังหน้านะครับ และกระจังหน้าก็ยังมีกล้องซ่อนอยู่ใต้นี้นะครับ เป็นกล้อง 360 องศานะครับ โดยปกติแล้วมันก็จะมีอยู่ด้านหน้าด้านหลังครับ แล้วก็กระจกมองด้านข้างสองฝั่งซ้ายขวาครับ แบบนี้ ตัวอักษร Wildtrak อันนี้เดิมๆโรงงานนะครับ เดิมโรงงานเลยได้มาแบบนี้นะในรถ Everest Wildtrak ครับ ส่วนของด้านข้างนะครับ ตัวคิ้วล้อนี้นะครับ อันนี้คือมากับชุดแต่ง AKC จะได้คิ้วล้อแบบนี้มานะครับเป็นคิ้วล้อดำเงาดำด้านทำสีได้นะครับ แต่ปกติแล้วจะเป็นดำเงาให้มันเข้ากับรถเนาะ ถ้าดำด้านก็แปลกนะผมว่า ล้อ Fuel ขอบ 20 แต่สิ่งที่อยากจะให้ดูจริงนะครับ และอยากจะอธิบายคือยางกับเขียวๆแบบนี้ครับ เอาที่ยางก่อน ยาง Toyo Tires Open Country ตอนนี้มันจะมี Toyo Tires 2แบบที่กำลังฮิตนะครับ มี RT กับ AT นะครับ ซึ่งคันนี้ AT นะครับ ดอกมันอาจจะดูแบบไม่เฟี้ยวนะครับ ไม่เฟี้ยวเท่าตัวที่เป็น RT นะ แต่สิ่งที่ได้ในคันนี้ก็คือความนุ่มความเงียบ ยาง AT อะดอกเล็กๆ แบบนี้เลย TT แบบนี้นะครับ พร้อมทั้งได้แก้มนะครับ ยาง 55 ดึงโดยปกติแล้วถ้าเป็นขอบ 20 มันจะอยู่แก้ม 50 เนาะ อันนี้ได้แก้ม 55 มันก็จะสูงขึ้นนิดนึงนะครับ มีลมยางมากขึ้นทำให้มีความนุ่มเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ มีความประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่ารถที่มีลมยางเยอะนะครับ อัตราเหวี่ยงด้วยความเร็วรอบสูงเนี่ยเขาก็จะทำได้ดีกว่านะครับ แต่อัตราการออกตัวก็จะด้อยกว่าตัวที่เป็นแก้มบางนะครับ แก้ม 50 เนาะ ยาง 265 นะครับ อันนี้ไม่ได้ยก fitment เดิมทุกอย่างเดิมนะครับ ถามว่าล้อติดไหมซึ่งดูเงี้ย คือเอาจริงนะของ 65 เนี่ยไม่ติดนะครับแต่อาจจะเหลื่อมๆนิดนึงแต่ถ้าใส่ 275 ปุ๊บหรือ RT แน่นอนครับ ต้องปาดซุ้มเนาะคันนี้ไม่อยากให้มันเกิดความเสียหายนะครับเพราะว่ามันเป็นชุดแต่ง AKC ด้วย ก็เลยต้องใส่ 265 นะครับ อ่ะว่ากันที่นี่ดีกว่า Brembo ครับ Panamera หน้า 6 นะครับหน้า 6 pot หลัง 4 pot เดี๋ยวไปดูด้านหลังอีกทีเพราะว่าด้านหลังมันก็จะมีความพิเศษความจ้าบมากกว่าตัวด้านหน้านะครับ ด้านหน้า Brembo Panamera 6 pot นะครับขนาดจาน 405 นะครับ 405 มิลลิเมตรนะได้จานเบรกที่ใหญ่ขึ้นมาจากเดิมแล้วนะครับ ทำให้ระยะเบรกที่ได้นะครับยิ่งสั้นลงนะครับ ถามว่ามันสั้นแค่ไหนผมว่าก็สั้นจากเดิมนะเดิมยิ่งสั้นแล้วนะครับอันนี้ใหญ่ขึ้นอีกยิ่งสั้นเข้าไปอีกพร้อมทั้งได้ตัวปั๊ม 6 pot ยิ่งสั้นเข้าไปอีกนะครับแต่ทีนี้นะครับ มันจะเกิดคำถามขึ้นมาว่าใส่ 6 หรือใส่ 4 อันไหนเหมาะกว่านะครับซึ่งโอเคถ้าเทียบกับตัวจานหรือกับการใช้งานของรถนะครับและแรงม้าแรงบิดของรถเนี่ย ผมมองว่าถ้าด้วยความจำเป็นจริงๆนะ4 pot พอแล้วนะครับแต่การที่เลือก6 pot เห็นปะใหญ่สวย สวยกว่าเยอะนะครับซึ่ง ลูกค้าไม่ได้สนใจหรอกนะว่าเราจะใส่4ใส่6มันใช้งานยังไงนะครับแค่ใส่แล้วสวยใส่แล้วเท่แค่นั้นพอนะครับสำหรับคนมีตังค์อย่างเจ้าของคันนี้สักอย่างนะครับด้านข้างของตัวรถนะครับชุดแต่ง AKC จะมี นี่ครับสเกิร์ตด้านข้างตรงนี้เห็นไหมดูดีนะดูดีนะครับดูให้เห็นนะครับนี่คือสเกิร์ต ที่อยู่ในชุด AKC พร้อมทั้งราวหลังคา ของ Everest Wildtrak นะครับมีความพิเศษกว่า Everest โดยตัวปกติเนาะ เขาจะมีการยกขึ้นไปนะครับเหมือนเอาราวหลังคาของรถกระบะมาไว้ใส่ในตัว Everest นะครับให้มันมีพื้นที่ในการติด rack ติดอะไรเนี่ยง่ายกว่าตัวที่เป็นยึดติดกับรถเนาะไม่งั้นเนี่ยดูคันนู้นนู่น นู้นคือ ราวหลังคาเดิมนะครับนี่คือราวหลังคาเดิมของ Everest นะมันจะติดไปกับตัวหลังคารถแบบนี้เห็นปะ นี่แต่ทีนี้พอเป็น Wildtrak นะครับเขาก็จะมีพื้นที่เพิ่มขึ้น ให้เราติด rack หลังคาง่ายๆนะ ทำสีด้วยนะครับซึ่งของเดิมมันจะเป็นสีโครเมียมอันนี้ทำสี wrap ดำ นี่ให้มันกลมกลืนแบบตัวรถเนาะอ่ะกลับมา ชุดเบรกด้านหลัง โอ้โหสุลต่านน่ะผมบอกเลยว่า คันนี้แหละสุลต่านเมืองไทยนะครับแค่เบรกก็ราคาบันเทิงแล้วเนาะ เบรกหลัง4 pot นะครับตัวนี้พร้อมทั้งเบรกไฟฟ้าคือผมมองว่าไอ้ความแพงของตัว Brembo Panamera นะ ถ้าเป็นเบรกปกติอะถ้ามันไม่มีเบรกไฟฟ้าเอาจริงราคามันก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่คราวนี้มันเจอเบรกไฟฟ้าเข้าไปนะครับโอ้โหราคาเลยแบบนะตามที่เห็นนะเนาะ นี่สีเขียวๆแบบนี้นะครับจริงๆก็มีสีอื่นให้เลือกแหละนะครับแล้วแต่ความชอบสำหรับจานเบรกหลังนะที่ใส่มา380นะครับ กับเบรก4 pot พอจริงๆ พอแล้วอีกหนึ่งสิ่งไม่ได้เลยนะครับน็อตเลนะครับในล้อ Fuel โอ้โห เอาให้สุดไปให้สุดนะครับ อยากสุดกว่านี้ก็นะ โหลดลงสักหน่อยนะ ผมว่าสุดเลย โหลดให้สุดไปเลยนะครับ นี่ก็สวยแล้วนะ นี่ดูดิ พร้อมกับช่วงล่างวัดลิงก์นะครับ โอ้โห ขับดีแน่นอนเอเวอเรสต์ สมัยนี้เอเวอเรสต์ลูกค้าก็ซื้อไปทำแบบนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ยดูดิ สุดยอด นะ โอ้ไม่รู้จะหาคำไหนมาบรรยายกับเจ้าของรถนะ เงินทั้งนั้นนะครับที่เสียมา แต่เสียให้ความชอบนะเหมือนเราเสียเงินให้ผู้หญิงสักคนหนึ่งอะนะ เราอยากได้แฟนที่อยู่กับเรานานๆที่สวยที่เป็นที่ต้องการของเรานะครับ นี่เลยเราก็เสียเงินให้เขานะครับอันนี้พอเป็นรถแล้วก็เสียเงินให้รถนะครับ เพราะว่ารถก็คือแฟนที่อยู่กับเรานานๆสักหนึ่งคนครับฝาท้ายไฟฟ้า นะครับ เตะเข้าไป เปิดแล้วนะครับ นี่ มีถาดท้ายนะ นี่คือถาดท้ายนะครับ ถ้าไม่ติดถาดท้ายเป็นไง ก็เป็นอย่างนี้ครับ วางได้เห็นปะ ใต้ถาดท้ายมีอะไร เป็นพวกอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ เปลี่ยนยางนะครับแม่ลุงแม่แรงนะนี่ ติดถาดท้ายเข้าไป ก็เอาไว้วางของครับ วางสัมภาระให้มันดูแบบเวลามันหกเลอะเทอะเนาะก็จะอยู่แค่ในนี้นะครับ ไม่ให้มันไหลเปื้อนตรงที่มันเป็นแบบพรมอย่างเงี้ยนะเบาะแถว3นะครับ ปรับพับไฟฟ้า แบบนี้หรูๆราคาเท่านี้ต้องมีนะ1.8 ล้าน 1.9 ล้านเนี่ย จริงๆ ผมว่าเฟี้ยวนะครับ เด็กๆชอบ ผมเอาเนี้ยไป present ลูกค้าลูกค้าโดนมาหลายคนแล้วนะครับกับเบาะแถว3ไฟฟ้าเนาะ สามารถพับราบเรียบได้นะครับ เพื่อที่จะ วางที่นุงที่นอน หรือ สำหรับสายแคมปิ้งนะต้องการแบบนอนในรถนะครับ ไม่อยากกางเต็นท์อย่างเงี้ยปูที่นอนนอนในรถได้นะครับ เตะปิด ง่ายๆนะครับ กันหนีบมีนะ กันหนีบมีนะครับ เบาขึ้นกว่าตัวเก่าด้วยนะครับ มันแทบจะไม่เจ็บเลยนะ เด็กนุงเด็กน้อยเวลายืนอยู่ใต้รถอย่างเงี้ยแล้วฝามันปิดลงมาไอตัวกันหนีบก็ช่วยได้นะครับ ปิดไปได้ทั้งที่รีโมทและทั้งเตะเซนเซอร์และปิดที่ฝาท้ายนะครับ ไฟท้าย LED แบบ Signature นะนี่สวยๆแบบนี้นะครับ ล็อกให้หนึ่งทีให้ดูไฟเลี้ยวนะครับ สวยมากจริงคาดเอเวอเรสต์มีไฟด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมไปทำให้ดูนะครับคาดเอเวอเรสต์มีไฟนะครับเอาไว้ใช้เวลาถอยหลังและเหยียบเบรกนะนี่นะครับไฟติดไฟเบรกจะเป็นแบบนี้นะทำงานพร้อมไฟถอยนะครับ สีขาวสีแดงแบบนี้นะครับ กล้องถอยหลัง อยู่ตรงนี้นะครับ ซ่อนอยู่ใต้นี้ ทีนี้ชุดแต่ง ต้องมีให้ครบเนาะด้านหน้าด้านข้างด้านท้าย กับสเกิร์ตท้ายนะครับ แบบนี้สีดำ เห็นไหมเขาทำท่อเป็นสีดำด้วยนะ แบบตัวท่อหลอกอะ่ะ จริงๆก็ถ้าทำเป็นสีโครเมียมก็จะดูเห็นเด่นชัดหน่อยแต่อันนี้ไม่ชอบนะครับ ไม่อยากให้รู้ว่าเป็นท่อหลอก ทำสีกลบไปเลยนะครับ สวยภายในนะครับ เบาะหนัง นะครับ ความ Wildtrak คือด้ายสีส้มแบบนี้นะครับ ปรับไฟฟ้าได้ด้วยแปดทิศทางมีด้านหลังครับ ความพิเศษของเบาะไฟฟ้านะครับ ที่ผม ชอบจริงๆ ปลอดภัยนะครับ เวลาเราต้องการจะเปลี่ยนท่านั่ง เวลาเราขับรถเนาะทางไกลเราเมื่อยครับ แล้วก็ปรับง่ายๆแค่นี้ ไม่ต้องแบบไปก้มดึงตรงนี้เกิดความตกใจเมื่อเบาะมันสไลด์ไปด้านหลังรุนแรงเนาะไฟหน้าออโต้ไฟสูงไฟต่ำออโต้แล้วนะครับ และขาดไปไม่ได้ที่วางแก้วสำหรับนักดื่มกาแฟและน้ำอัดลมน้ำเปล่านะครับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เบามากมอเตอร์ 100%นะครับ ควบคุม Adaptive Cruise Control นะครับ ผ่านมือเรานะครับ ขับรถไปกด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 เหมือนเล่นเกมนะ เหมือนเล่นเกมเลยดูดิ ผมว่าเฟี้ยวเฟี้ยวมากจับมากนะครับ ภายในนะครับ ไฟตรงนี้ ดีมากนะครับ เห็นปะคือถ้ามันเปิดปิดตรงนี้นะ ปุ๊บ แล้วถ้าผมเปิดปุ๊บมันก็จะติดทั้งคันนะครับ หรือถ้ามีผู้โดยสารที่อยู่นั่งเบาะแถว2ครับ เปิด แล้วถ้ารู้สึกว่าเรามันแยงตาเราเราก็ปิดที่ปุ่มนี้นะครับ กดปิดให้ดูนะปุ๊บนี่มันก็ดับทั้งคันรถนะครับ พร้อมทั้งมี panoramic moonroof นะครับนี่คือตัวกระจกเขาจะเปิดได้แค่ตรงนี้นะ แต่ว่าผ้าตัวม่านเขาเนี่ย สไลด์ไปข้างหลังได้เลยนะครับ ยาวไปจนถึงสุดเบาะแถว2เห็นปะ โอ้ยเฟี้ยวมากนะครับ ราคาล้านกว่าบาทนะครับ1.9 ล้านแล้วกันนะ ตีไปสัก1.9 ล้านนะครับ แล้วก็ปิดกลับมาครับ เป็น2 step นะครับ step แรกจะได้แค่ครึ่งคันนะครับ แล้วก็อีก1 step นะครับ หน้าจอนะครับ 12 นิ้วนะครับ ในตัว Everest Wildtrak แอร์แยกซ้ายขวาเป็น Air Auto นะครับ กล้องมองรอบคันมีนะครับ ใช้งานได้ โหมด off road มีนะครับ off road mode นะครับ ดูได้จากตรงนี้เห็นปะ คือเราหักพวงมาลัยนะครับ ตรงนี้เขาก็จะ เลี้ยวตามเราเห็นไหม นี่ diff lock ไฟฟ้า ล็อกได้นะครับ ชะลอตัวบนทางลาดชัน หรือควบคุมความเร็วบนทางลาดชันขณะลงเขานะครับ ตัวนี้ หน่วงความเร็วให้เรานะครับ เพียงเราจับพวงมาลัยเนาะ เมื่อเราไม่มั่นใจในการลงเขานะครับ เราเปิดระบบนี้เลยเนี่ย หน่วงความเร็วขณะลงเขานะครับ เขาก็จะขับให้เราเองเบรกเราไม่ต้องเหยียบนะครับคันเร่งเราไม่ต้องเราจับพวงมาลัยแค่นั้นพอ ทีนี้มาว่าที่โหมดนะครับโหมดการขับขี่ มีให้ถึง 6 โหมดนะครับ เริ่มมาที่โหมดแรก โหมดปกตินะ ปรับไปโหมดประหยัด อันนี้คือโหมด eco แล้วการทำงานก็ล็อกความเร็ว ล็อกอัตราเร่งเรานะครับ ให้มันไม่กินน้ำมันเนาะถ้าอัตราเร่งเราน้อยนะครับ มันน้ำมันก็ไม่กินนะครับ ต่อไปเป็นโหมดลากพ่วงนะครับ หรือโหมดสปอร์ตที่คนเรียกกันนะครับ โหมดถนนลื่น โหมดถนนลื่นนะครับ slippery ตัวเนี้ยพอเป็นโหมดถนนลื่นนะครับ เขาจะปรับเป็นขับ 4 ให้เราโดยอัตโนมัติอย่างที่เห็นไปเมื่อกี้นะครับ หรือดูตรงนี้ก็ได้เนี่ยเป็น 4H นะครับนี่ต่อไปนะครับ โหมด อะไรเอ่ยนี่โหมดโคลนร่องนะครับ ขับ 4 โหมดทรายนะครับ บ้านเราไม่ค่อยมีหรอกถ้าไม่ไปขับตามชายหาดนะ Diff lock ไฟฟ้าทำงานให้ auto นะครับ เห็นไหมตัว diff lock อยู่ตรงนี้นี่ ทำงาน auto เลยนะครับ ทีนี้พอเป็นโหมดปกติเห็นปะถ้าเมื่อกี้เห็นนะ มันจะแวบๆถูกไหมมันจะขับ 2 ให้เราเองขับ4ให้เราเอง auto เพียงเราหมุนเนาะหรือถ้าเรา ไม่ชอบก็ขับกดไปเลยนะครับง่ายๆ ความเร็วไม่เกิน 120 นะครับ ส่วน 4L ก็คือเอาไว้ไต่ทางลาดชันนะครับ ความเร็วต่ำจริง ๆ นะครับ เอาไว้ปีนหน้าผา ด้วยความเร็วประมาณนี้ไหลๆไหลๆไหลๆขึ้นไปให้เขาไหลขึ้นไปนะครับ พร้อมทั้งมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับ ตัวนี้ก็จะดีมากเวลาเรา ไปติดอยู่ตามห้างตามคอสะพานเนาะเมื่อเวลาเราจอดเหยียบเบรกนานๆปุ๊บ ถ้าเราจะไปต่อนะรถมันจะไหลถอยหลังครับ แต่เรามีระบบเนี้ย รถเขาไม่ไหลถอยหลังครับเขาจะช่วยชะลอเขาเรียกเลี้ยงคันเร่งให้เรานะครับ ตัวเกียร์นะครับเป็น electronic shifter นะครับเกียร์ไฟฟ้านะครับเป็นเกียร์ชุดปกติแหละ แต่ว่าเอาไฟฟ้าเข้ามาควบคุมการทำงานนะครับ ให้มันมีความเฟี้ยวนะครับ นี่จะเตี้ยๆแบบนี้นะ เบรกไฟฟ้า auto brake hold นะครับอยู่ตรงนี้นะครับทำงาน สะดวกสบายมากในเวลาเราติดไฟแดงเหยียบเบรก ปุ๊บไม่ต้องเหยียบเบรกค้าง เกียร์เราอยู่ที่เกียร์ D เกียร์ drive อยู่นะครับต้องปล่อยเบรกได้เลยนะครับ ถ้า auto brake hold ทำงานเนาะแล้วถ้าเราจะไปต่อเราก็เหยียบคันเร่งนะครับ ถอยจอดอัตโนมัติอยู่ตรงนี้นะครับ กดค้างนะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่เขาจะขึ้นที่หน้าจอนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ถุงลมนิรภัย7ลูกนะครับ พร้อมทั้งม่านถุงลมนิรภัยสำหรับ ผู้โดยสารที่นั่งแถว 2 แถว 3 นะครับเขาก็จะแตกกระจายบุ้มยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับ พร้อมทั้งที่หัวเข่า ผู้ขับ 1 ลูกตรงนี้สำหรับ Everest คันนี้เนาะ Everest Wildtrak แต่งชุดแต่ง AKC นะครับล้อ Fuel อยู่ขอบ 20 เบรก Brembo Panamera นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดเบอร์โทรมา 0819596147 นะครับผมเชฟ ArtCar149 แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็กดรอติดตามกดกระดิ่งให้มันเด้งเตือนไปเลยนะครับ ว่าผมลงคลิปแล้วนะครับ กดเข้ามาดูกดเข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาด่าก็ได้นะครับ หรือถ้าอยากซื้อรถก็ ติดต่อเข้ามา ไปแล้ว สวัสดีครับ